คล้ายๆพี่ท่านหนึ่งนะครับเดดพูล
ตัวเล่
โจ๊กเกอร์เวนอมครับใช่
โจ๊กเกอร์
อ่าเดดพูลโจ๊กเกอร์วีนอมถูกบ้างไหมเจมีไนน์
ถูกสองข้อครับ
เฮ้ย
เอาผมขอทายข้อที่ผิด ผมขอทายข้อที่ผิด
ครับข้อนี้ผิด
เขาเนี่ย น่าจะไม่อยากดูเวนอมหรือว่าเดดพูลเพราะว่ามันซ้ำกัน
ว่า
ก็โจ๊กเกอร์ครับ
เห็นไหม
โอ้ไม่น่าเลยไม่เท่
โอ้ยโค้ชจริงๆเมื่อกี้
ไม่น่าพูดเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ก็เท่อยู่นะ
กำลังกำลังเท่ละกำลังเท่ละ
ทำไมถึง
กำลังเท่อ่ะ
จริงๆอะของเจมีไนน์เดาเยอะเดาง่ายมากว่าเจมีไนน์ผมเคยถามว่าชอบดูหนังแนวไหน
ใช่แอคชั่น
ผมเมื่อกี้เขาบอกแล้วว่าเขาชอบ
ชอบ ชั่น
เออ
หนังตลก
หนังซูเปอร์ฮีโร่อ่าใช่ไหม
อ่า
จริงๆเวนอมก็อยากดูครับเวนอมก็อยากดูเหมือนกันแต่ว่าถ้าเลือกได้ผมเลือกอีก
อ่า
เดี๋ยว
โอ้ยเอาเงียบๆเถอะ
อ่ะเฉลยเฉลยคำตอบของเจมีไนน์ค่ะ
เฉลยเฉลย
ครับ
แต่เจมีไนน์เขียนมาเยอะมากนะเกินสามสิบข้อ
เกี่ยวไปสองอันเอ้ยเอ้ย
เจมีไนน์คุณงงว่า
เกินปะ
สี่อัน
ทำไมคุณมีสี่คำตอบ
คุณมีกอริลล่าด้วยนะ
เออเออผมมีก็อดซิลล่าด้วยอยากดูก็อดซิลล่าด้วยแล้วก็ถูกสองอันครับมีเวนอมสามแล้วก็เดดพูลวูล์ฟเวอรีนครับแล้วก็จะมี Kingdom of Planet เอ้ยอะไรวะ Kingdom of the Planet Apes แล้วก็
พี่น้องแพง ใช่
Godzilla X Kong ครับ
โอ้
อ๋อ
สี่คำตอบ
เขาชัดมากเลยนะ
ใช่ใช่
โอ้หนังเขาเขาแบบชัด
ใช่
แอคชั่นแอคชั่น
สุดๆทีนี้เจมีไนน์กดดันแล้วแหละเพราะโฟร์ททายถูกสอง
ครับ ผมว่าผมก็ทายถูกเหมือนกันแหละต้องมีสักข้ออะ
เฮ้ย เดี๋ยวนะ
เปิดออกมาค่ะ
ครับ
เปิดมาก็คือ
มีหลานม่ามีธี่หยดสองเดดพูลวูล์ฟเวอรีน
ถูกสองข้อ
นี่ไง
เฮ้ย อะคุณคุณลองเลือกข้อที่โฟนคิดว่าจะไม่ถูก แล้วคุณไปล้อเลียนเขาทำไมล่ะเขาตีกัน
โอเค โอเค ผมว่านะเขาอยากดูหลานมาก
อ่าใช่
เพราะว่าไอดอลเขาคือพี่บิวกิ้น
อ่า
โอ
ใช่ค้รับ
ใช่ แล้วก็เออผมว่าเขาอยากดูธี่หยดสอง
อ่า
ผิด
ถูกถูกถูก
ถูกเหรออ้าวทำไมถึงเดดพูลเหรอ
อ่า
ผมว่าผมชอบดูหนังไทยผมเป็นคนชอบดู
อ๋
อ่า
อ่
หนังไทยใช่
อ
า
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ย
แต่
อีกเรื่องหนึงเธอจะดูเรื่องอะไร
ที่ผมอยากดูก็คืออ่าเรื่องพี่ไบร์ทครับ
อ๋อเธอ for cash
โอ้
ใช่ For Cash สินเชื่อรักแลกเงินครับ
อ่า
อ่าเขาเลือก
แต่ว่าสไตล์เขาชัดนะตอนที่ถามเขาบอกอยากดูหอแต๋วแตกไง
อ่ะ
คือหนังไทยเขาเลือกหนังไทยหมดเลย
ไทย
ใช่ใช่
ใช่แล้วปีนี้เป็นปีแห่งหนังไทยด้วยนะคะอยากให้ดูหนังไทยกันเยอะๆนะปีนี้
จริงจริงจริงฮะ อะดูเราลองดูเฉลยกันสักหน่อยฮะ นี่
เขาไม่ได้ช่วยกันนะคะเขาเขียนเฉย
โค้เขียนหนังพี่ไบร์ท
เขาเป็นเจ้าของหนัง
แล้วก็
ๆแป๊บนึง
อ่านมากเขียน
เคลียร์กันก่อน
อาม่า
ทำไมหลานม่าเป็นอาม่า
ขอโทษครับ
ที่เราย้อนไปเจมีไนน์ตอบผิดหมดเลยนะเพราะเขาเขียนไม่จบ
เขียนผิดหมดเลยไม่แต่ว่าโอ้โห
ที่
แล้วก็ที่
นี่ขนาดมีชื่อหนังอยู่ข้างหลังแล้วนะ
ไม่ตอนแรกชื่อหนังมาทีหลังเขาเขียนเสร็จก่อน
เอามาทีหลัง
เขียนก่อน
อะก็ได้ไปคนละสองคะแนนครับผม
อ่ะเพราะฉะนั้นทีมนี้ได้สี่คะแนนทีมนี้สองคะแนน
คะแนน
พี่เจเจ พี่ต้าเหนิงคะ มันตีตื้นแล้วพร้อมแล้ว action
เฮ้ยดูมวยปะเนี่ย
ดูมวยเฮ้ย
โอ้
เริ่มแปลก
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค
ดูหนังดูหนังเขาไม่ให้ออกเสียงไม่ได้เหรอเดี๋ยวไม่รบกวนคนอื่นเฮ้ยต่อยมวย
เอาเลยเอาเลย
อย่ากระซิบกัน
อันนี้เริ่มยัง อ่ะห้าสี่สามสอง action อุ้ย
เออ
อุ้ยต้องใกล้กว่านี้
โอเค เออเออสองคนค่ะ
เป็นอะไรอะไอ้โฟสเป็นอะไร
ผมชอบอะชอบครับ
หรือว่า
เป็นหมาหมีเหรอ
ไหนดูซิดูซิ
ดูแล้วเหมือนหนังรักยังไงไม่รู้ไม่รู้เหมือนรักที่
นี่เขาดูจากคนด้วยอ่ะเออเ
อุ้ย พร้อมยังพร้อมยัง
เจ๊แต๋วอะแล้วเจ๊แต๋วอะแล้ว
ขำนะหนังตลกขำเลยนะ action ปุ๊บขำเลยนะ
อ่ะพี่มาสั่ง action นะ
ขอสักมุกได้ไหม
อะโอ้มันยากเหมือนกันนะอยู่ดีๆจะ
พร้อมนะห้า
แล้วแล้วคุณดูหนังแล้วคุณยังมีไมค์เหรอคะ
ไม่พร้อมไป
สอนเก็บไว้ก่อน โอเค ถ้าพร้อมแล้ว action
เฮ้ยออกมาแล้วขำเอ้ยตลกแล้วไอ้โฟสตลกแล้วไอ้โฟสตลกว่ะเฮ้ยตลกว่ะเออเออตลกปวดท้อง เออโอ้โอ้ปวดท้องเจ็บปอดเจ็บปอดแล้ว โอ้ยเจ็บปอด
เออได้แล้วน่าจะได้แล้ว
ผม
CINEMA of Happiness นะ
ครับ
พี่มาสั่ง action ได้เลยถ้าพร้อมแล้ว
ห้าสี่สามสอง action เออยิ้มไม่มีเหตุผล ยิ้มเออเออเออมีความสุขว่ะเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะไอ้โพสชี้อะไรวะ อ๋อ มีผู้คนเดินผ่านเฮ้ย ไปไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยตลกว่ะมีความสุขไอ้เจมส์ดูรูปดิเออเออเห็นด้วยว่ะไอ้ไอ้โฟสคุยกับพี่ตั้งแต่แบบโฟสเออพี่เออสวัสดีครับอะไรอะ
ว่ายว่ายทำไมอ่ะโอ้ย
โอเคได้ได้แล้วป่ะได้ไหมได้ไหมฮะโอเคครับ
โอเค.